สำหรับการแยกตัวประกอบในหัวข้อต่อไปนะคะ เป็นการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองที่เป็นผลต่างกำลังสอง นักเรียนพอจะคุ้นคำว่าผลต่างแล้ว ผลต่างก็คือผลอะไรคะอ่าผลลบนั่นเอง การแยกตัวประกอบในกรณีนี้นะคะ เราจะต้องทำการจำสูตรให้ได้ การแยกตัวประกอบให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสอง สูตรเขาบอกมาว่า a กำลังสองลบกับ b กำลังสอง แยกออกมาเป็นสองวงเล็บ ซึ่งเครื่องหมายมันจะต่างกัน กลายเป็น a บวก b คูณกับ a ลบ b หรือครูใช้คำว่าข้างหน้ากับข้างหลัง เผื่อว่าในครั้งต่อไปจะเป็นการเปลี่ยนตัวแปรอื่นที่ไม่ใช่ตัว a กับตัว b หน้ากำลังสองลบด้วยหลังกำลังสองแยกออกมาเป็นสองวงเล็บก็คือหน้าบวกกับหลัง คูณกับหน้าลบด้วยหลังอ่าจำให้ถูกนะคะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแยกออกมาเป็นหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลัง หรือ a กำลังสองลบด้วย b กำลังสองก็จะกลายเป็น a บวก b ทำยังไงกับ a และ b อีกตัวหนึ่งคะอ่าลบ ดังนั้นการแยกตัวประกอบให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองจะมีทั้งเครื่องหมายบวกกับลบรวมอยู่ด้วย มาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง x กำลังสองลบด้วยสี่ก่อนที่เราจะทำให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองจะต้องแปลงสี่ตัวนี้ให้อยู่ในรูปกำลังสองกลายเป็น x กำลังสองลบด้วยสี่คืออะไรยกกำลังสองอยู่คะอ่าสองกำลังสองพอได้พจน์นี้ขึ้นมาจะแยกออกเป็นสองวงเล็บก็กลายเป็น x บวกสองอ่าหน้าบวกหลังทำยังไงกับด้านอีกตัวหนึ่งคะ หน้าลบหลัง ดังนั้นพอเราแยกตัวประกอบของ x ยกกำลังสี่ x กำลังสองลบด้วยสี่จะได้ x บวกสองคูณกับ x ลบสองนั่นเอง พอมองออกไหมคะอ่ะพอได้อยู่เนาะ ตัวอย่างที่สองตัวอย่างนี้ก็ง่ายๆเลย ก่อนที่จะแยกตัวประกอบจะต้องจัดรูปก่อน เก้า x กำลังสองลบด้วยหนึ่งร้อยทำพจน์หน้าให้อยู่ในรูปกำลังสอง เก้าก็คืออะไรยกกำลังสองอยู่ สาม ด้านหลังเป็น x ทั้งหมดยกกำลังสอง นี่เขียนให้อยู่ในรูปยกกำลังสอง ด้านหลังก็ทำนองเดียวกันเลย ทำหนึ่งร้อยให้อยู่ในรูปของยกกำลังสองก็คือสิบกำลัง สอง ตอนนี้เราจัดสมการให้อยู่ในรูป ผลต่างกำลังสองเรียบร้อยแล้ว หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแยกออกมากี่วงเล็บได้คะ อ่ะสองวงเล็บ นำหน้าทำยังไงกับหลังก่อน อ่ะหน้าบวกหลัง แล้วนำหน้าไป ลบด้วยหลังนั่นเอง ตอนนี้การแยกตัวประกอบที่อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองจึงได้เท่านี้ ง่ายๆเลย เพียงแค่เราจำสูตรได้เราก็สามารถแยกตัวประกอบของพหุนามได้แล้ว อ่ะ มาดูตัวอย่างสุดท้ายก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ จงแยกตัวประกอบของ ห้าเอ็กซ์ ลบ y กำลังสอง ลบ เก้า y กำลังสอง ห้า เอ็กซ์ ลบ y กำลังสอง ทั้งหมดกำลังสอง ลบด้วย เก้า y กำลังสอง ตอนนี้จะต้องจัดให้อยู่ในรูปผลต่างยกกำลังสองก่อน ตัวแรกจัดอยู่ในรูปผลต่างยกกำลังสองเรียบร้อยแล้ว แต่ตัวด้านหลังจัดเรียบร้อยหรือยัง อ่ะยังไม่เรียบร้อยเพราะเก้ายังไม่อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง เขียนอีกรูปแบบหนึ่งจะได้ ห้า เอ็กซ์ ลบ y ทั้งหมดกำลังสอง ลบด้วยพจน์หลัง เก้า เกิดจาก สาม ยกกำลังสอง อ่ะติดตัวอะไรไว้ด้วยเอ่ย ติดตัว y ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเอง เข้าสูตรเราละ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ข้างหน้าก็คือ ห้า เอ็กซ์ ลบ y อ่ะใส่วงเล็บใหญ่ก่อน หน้าทำยังไงกับหลังก่อนนะคะ บวกกับหลังก็คือ สาม y อีกวงเล็บ เมื่อกี้หน้าบวกหลังและอีกวงเล็บก็คือหน้า ทำยังไงกับหลัง ลบหลัง ดังนั้นพจน์แรก ห้า เอ็กซ์ ลบ y บวก สาม y อ่ะรวมกันได้เลยไหม ห้า เอ็กซ์ อ่ะมีตัวเดียวเขียนเป็นเลย ห้า เอ็กซ์ ส่วน y ลบ y บวก สาม y กลายเป็น บวก สอง y พจน์หลัง ห้า เอ็กซ์ เหมือนเดิม ลบ y ลบ สาม y กลายเป็น ลบ สี่ y ดังนั้นข้อนี้แยกตัวประกอบได้ ห้า y บวก สอง y ขอขออภัยค่ะ ไม่ใช่ ห้า y ห้า เอ็กซ์ อ่ะ แก้ก่อน ห้า เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ บวก สอง y คูณกับ ห้า เอ็กซ์ ลบด้วย สี่ y ง่ายๆแค่นี้ อ่ะอย่าลืมไปทบทวนสูตรนะคะ สูตรผลต่างกำลังสอง หน้ากำลังสอง ลบด้วยหลังกำลังสอง กลายเป็นหน้าบวกหลังก่อน แล้วค่อยเอาไปลบหลังหรือใครจะสลับก็ได้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสอง ซึ่งอยู่ในรูปผลต่างกำลังสอง ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ